กราบเรียนประธาน วุฒิสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกวุฒิสภา กระผมนายปิยพันธุ์ นิมมานเหมินท์ รองประธานคณะกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญคนที่3และในฐานะ ประธานคณะอนุกรรมาธิการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญคณะที่3ซึ่งมีหน้าที่และอำนาจในการศึกษาติดตามการดำเนินงานของสำนักงานของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน และสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมาธิการให้มารายงานผลการศึกษา เรื่อง การตรวจเงินแผ่นดินตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. 2561 ต่อที่ประชุมวุฒิสภาในวันนี้ ที่มา สืบเนื่อง จากการที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. 2561 ได้ประกาศใช้บังคับเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2561 นับถึงวันนี้เป็นเวลากว่า 4 ปีแล้ว จึงเห็นควรให้มีการ ศึกษาทบทวนว่าสาระสำคัญของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. 2561 ได้นำไปสู่การใช้หน้าที่และอำนาจในการตรวจเงินแผ่นดิน ของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน และผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ที่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 และสอดคล้องกับเจตนารมณ์ การยกร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน รวมทั้งเป็นการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตหรือไม่อย่างไร ขอสไลด์ถัดไปครับ วิธีการศึกษา การพิจารณาศึกษาเรื่องการตรวจเงินแผ่นดินตามพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. 2561 คณะกรรมาธิการ คณะอนุกรรมาธิการได้ดำเนินการ ศึกษา แนวความคิดและเจตนารมณ์ของคณะกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. 2. ศึกษาจากเอกสาร ทางราชการ การประชุมหารือและการเชิญบุคคลเข้าร่วมประชุม 3. ศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลกฎหมาย แนวความคิด ตลอดจนปัญหาและอุปสรรคในการปฏิบัติงานของคณะกรรมการ ตรวจเงินแผ่นดินและสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ตามหน้าที่และอำนาจที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช พ.ศ.
2561 และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน พ.ศ. 2561 และ 4 ได้เชิญผู้แทนสำนักวิชาการ สำนักเลขาธิการวุฒิสภาเข้าร่วมประชุมและมอบหมายให้ศึกษารายละเอียด เกี่ยวกับโครงสร้างองค์กรตรวจเงินแผ่นดิน ความแตกต่าง ของรูปแบบ หน้าที่อำนาจและขอบเขตการดำเนินงานของประเทศญี่ปุ่น สาธารณรัฐเกาหลีและเครือรัฐออสเตรเลีย เพื่อเปรียบเทียบกับประเทศไทย ถัดไปครับ ผล การพิจารณาศึกษา 1. รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 2550 และ 2560 มีเจตนารมณ์ และหลักการ ที่จะให้องค์กร ตรวจเงินแผ่นดินเป็นองค์กรอิสระ คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน มีบทบาทหน้าที่ในการกำหนดนโยบาย และหลักเกณฑ์มาตรฐานการตรวจเงินแผ่นดิน และ กำกับการทำงานของผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ส่วนผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน มีบทบาทหน้าที่การตรวจเงินแผ่นดินให้เป็นไปตามกฎหมาย นโยบายและหลักเกณฑ์มาตรฐาน เกี่ยวกับการตรวจเงินแผ่นดิน รวมทั้งสนับสนุนการทำงาน ของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน 2. คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน มีหน้าที่ และอำนาจในการออกระเบียบประกาศหรือข้อบังคับในเรื่องที่เกี่ยวกับการดำเนินการ และการบริหารจัดการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินตามมาตรา 32 และมาตรา 60 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน พ.ศ. 2561 3. จากความเห็นของผู้ทรงคุณวุฒิเช่นศาสตราจารย์ ดร.อมร จันทรสมบูรณ์ อดีตเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา คณะกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. ของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ความเห็นของคณะกรรมการคณะต่างๆและผลการศึกษาองค์กรตรวจเงินแผ่นดินของบางประเทศ สรุปให้เห็นว่า ได้ว่าการทำงานของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินและผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ต้องมีเอกภาพ ต้องมีการถ่วงดุลระหว่างกัน คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ต้องมีบทบาทในการกำหนดนโยบายและหลักเกณฑ์มาตรฐานการตรวจสอบ รวมทั้งมีบทบาทในการกำกับดูแล การตรวจสอบและการทำงานของผู้ว่าและสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ส่วนผู้ว่าและสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินต้องปฏิบัติตามนโยบายและหลักเกณฑ์มาตรฐานเกี่ยวกับการตรวจเงินแผ่นดิน และสนับสนุนการทำงานของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน 4. พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน พ.ศ. 2561 ได้รับการยกร่างที่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช พ.ศ. 2560 และความเห็นของผู้ทรงคุณวุฒิและคณะกรรมการต่างๆ รวมทั้งได้ แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โดยมีสาระสำคัญที่ทำให้องค์กร ตรวจเงินแผ่นดินของไทยในปัจจุบัน มีความเหมาะสมครอบคลุม 8 ประเด็นดังนี้ 1. หน้าที่และอำนาจ ของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน 2. หน้าที่และอำนาจของผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน 3. หน้าที่และอำนาจ ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน 4. เอกภาพในการบังคับบัญชา ในการกำกับดูแล และในการตรวจเงินแผ่นดิน 5. การสร้างเสริมประสิทธิภาพการทำงาน การถ่วงดุลระหว่างคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินกับผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน 6. กลไกการตรวจสอบการทำงาน ของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินและผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน 7. กลไกการส่งเสริมประสิทธิภาพด้านการตรวจเงินแผ่นดิน 8. การถ่วงดุลระหว่างกรรมการตรวจเงินแผ่นดินผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน กับหน่วยรับตรวจ 5. ปัญหาอุปสรรคที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เช่นปัญหาความรับผิดชอบในการดำเนินการตรวจเงินแผ่นดินตกอยู่ที่บุคคลคนเดียว ปัญหาความเป็นอิสระและเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่ ปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินและผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ได้ถูกแก้ไขโดยพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน พ.ศ. 2561 แล้ว หากทุกฝ่ายรับไปปฏิบัติ ก็จะทำให้การตรวจเงินแผ่นดินเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผลยิ่งขึ้น ข้อสังเกต ของคณะกรรมาธิการ จากการศึกษาความเป็นมาวิวัฒนาการ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช พ.ศ. 2540 2550 และ 2560 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน พ.ศ. 2542 และ พ.ศ. 2561 ความเห็นของผู้ทรงคุณวุฒิและคณะกรรมการต่างๆและผลการศึกษาองค์กรตรวจเงินแผ่นดินของต่างประเทศแล้วสรุปได้ว่า องค์กรตรวจเงินแผ่นดินของไทยในปัจจุบัน มีความเหมาะสม กล่าวคือเป็นองค์กรอิสระ ที่มีโครงสร้างองค์กรประกอบด้วยคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินที่มาจากการสรรหา ตามหลักการขององค์กรอิสระ มีสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเป็นหน่วยราชการทำหน้าที่เป็นหน่วยธุรการของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน และมีผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ที่รับการสรรหาตามมาตรา 42 ของพระราชบัญญัติแห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน พ.ศ. 2561 โดยการทำงานมีความอิสระและเป็นกลางต่อกัน ซึ่งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ปฏิบัติงานรับผิดชอบต่อคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน การกำหนดขอบเขตบทบาทหน้าที่และอำนาจระหว่างคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินและผู้ว่าการ ตรวจเงินแผ่นดินมีความชัดเจน มีการทวงดุลอำนาจระหว่างคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินและผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน อันเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล มีการทำงานระหว่างกันอย่างมีเอกภาพ และสามารถขับเคลื่อน การปฏิบัติงานให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ อันเป็นการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีต ข้อเสนอแนะของคณะกรรมาธิการ เพื่อเป็นประโยชน์และแนวทางในการปรับปรุงบทบาทหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน และสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน อาจจะนำไปสู่การพิจารณาปรับปรุงแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ในอดีตและในปัจจุบัน และนำไปสู่การเป็นองค์กรตรวจสอบการใช้เงินแผ่นดินของหน่วยรับตรวจที่มีประสิทธิภาพ และสามารถดำเนินการ ให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนด และเป็นองค์กรตรวจสอบที่ได้มาตรฐานสากล ตามเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน พ.ศ. 2561 สมควรมีข้อเสนอแนะดังนี้ 1. สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ควรเร่งสร้างประสิทธิภาพการตรวจเงินแผ่นดิน เพื่อให้การตรวจเงินแผ่นดินเป็นไปตามกฎหมาย โดยเสริมสร้างความรู้ความสามารถของบุคลากร การนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาช่วยในการปฏิบัติงาน ทั้งนี้ประสิทธิภาพการตรวจเงินแผ่นดิน จะมีบทบาทสำคัญที่จะทำให้การใช้เงินแผ่นดินเกิดประโยชน์สูงสุด รวมทั้งทำให้การทุจริตน้อยลง ซึ่งจะทำให้ดัชนีการรับรู้การทุจริต Corruption Perception Index ของประเทศยกระดับสูงขึ้น 2. สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ควรปรับปรุงแก้ไขกฎหมายหรือระเบียบที่ยังไม่สอดคล้องกับพระราชบัญญัติประกอบ กับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน พ.ศ. 2561 ยุทธศาสตร์ชาติและแผนการปฏิรูปประเทศ เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปในทิศทางเดียวกันและสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของกฎหมาย 3. เห็นควรส่งรายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องการตรวจเงินแผ่นดิน ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน พ.ศ. 2561 นี้ ไปยังคณะรัฐมนตรี เพื่อส่งให้กรมบัญชีกลาง ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และส่งรายงานนี้ให้คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน และสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเพื่อพิจารณาต่อไป ขอบพระคุณครับ